ยังมีอีกกลุ่มหนึ่งถึงพวกคนจีน เขาจะมีประเพณี ตัวนี้ต่อเป็นการไหว้บรรพบุรุษ วันนี้เขาจะสานต่อกันมาเป็น แต่ละยุค ชั่วลูกชั่วหลาน ตัวนี้เขาจะต่อกันมาเป็นประเพณี แต่ของพวกเรานี่ภาคไอ้ของพวกเรานี่คนไทยนี่ก็จะลืม เขาจะเอารูปตั้งแต่รูปอะไรล่ะ ต้นตระกูลตั้งแต่แรกๆเอามารวมกัน เนี่ย ถึงกาลเวลาก็เขาก็ใช้คำว่า ไหว้บรรพบุรุษ หรือเลี้ยงบรรพบุรุษ บางคนมามองดูก็บอกว่าเป็นการยึดมั่นถือมั่น แต่ถ้าหลักคำสอนพระพุทธเจ้าจริงๆแล้ว เป็นการได้บุญได้กุศลนะลูกนะ กราบไหว้ บรรพบุรุษกราบไหว้ผู้หลักผู้ใหญ่ในตระกูลนั่นแหละเรียก ว่าบรรพบุรุษ ผู้หลักผู้ใหญ่ในตระกูล ที่ตายนานแล้วก็ระลึกถึงกันทำบุญให้กัน ตัวนี้ก็จะต่อกันมายาวนานมา เหมือนกับคนจีน นั่นกราบไหว้บรรพบุรุษถ้าจะพูดถึงหลักคำสอนของพระพุทธเจ้าก็คือกราบไหว้ผู้หลักผู้ใหญ่ในตระกูลได้บุญมากได้อานิสงส์มาก นี่พวกเราเนี่ยอาจจะคิดว่าเป็นการอะไรล่ะเป็นการหัวโบราณ เป็นความคิดที่ผิดเพราะตายแล้วก็ไปแล้วต่างคนต่างไปไม่ได้ไปมีการยึดมั่นถือมั่นเราคิดอย่างนั้นใช่ เลยรู้ได้ยังไงว่าไปไหน ความเคารพของเราต่างหากที่เป็นตัวส่งผล ท่านจะไปไหนก็ช่างนี่ไปตกนรกก็ช่างนี่ไปขึ้นสวรรค์ก็ช่างนี่ นั่นน่ะหรือจะไปจุดไหนในสุคติและทุคติท่านก็ไปตามกรรมของท่าน แต่กรรมที่เราสร้างด้วยความเคารพเกิดขึ้นหรือยัง กราบไหว้บรรพบุรุษกราบไหว้ผู้ใหญ่ในตระกูล กราบไหว้ต่อกันไปเหมือนคนจีนเห็นไหมล่ะเขาทำต่อกันมาต่อกันมาถ้าเราปฏิบัติไปปฏิบัติไปก็จะรู้ก็จะเห็นก็จะ มีความรู้ลึกซึ้งในการกระทำของเขา หลวงปู่เนี่ยเวลาที่ไปวิเวกนี่ส่วนมากเขาจะไปพักอยู่ในฮวงจุ้ยเขานั่นแหละ ไม่ได้ไปพวกคนจีนในฮวงจุ้ยบ้างในศาลจีนคนจีนบ้าง ในช่วงที่ธุดงค์เพื่อต้องการทดสอบว่าผีจีนเป็นยังไง ผีในฮวงจุ้ยเป็นยังไง มันมีผีจริงเหรอมันเหมือนผีอยู่ในป่าช้าไหม และกราบไหว้เนี่ยกำลังของบุญกำลังของระหว่างอะไรล่ะวงศาคณาญาติผู้หลักผู้ใหญ่ในตระกูลของผีไทยกับผีจีนอย่างไหนหนักกว่ากัน ต่างกันเขาเรียกว่าอะไรล่ะ กำลังบุญแตกต่างกันเราฟ้ากับดินกำลังบุญของ คนไทยวิญญาณของคนไทยเท่ากับ อะไรล่ะแสงดาวแสงดาว เนี่ย กำลังของคนจีนเท่ากับ แสงจันทร์ ต่างกันเราฟ้ากับดินเลยคือกำลังบุญไง การกราบการไหว้ บรรพบุรุษ ลูกกราบลูกไหว้ และลึกถึงบรรพบุรุษทำบุญให้กับบรรพบุรุษ บรรพบุรุษที่ต่อกันมากี่ยุคกี่สมัยเนี่ยลูกเนี่ยก็ทำกันต่อ กันมาบุญเขาก็จะเพิ่มพูนพอกพูนเขาอยู่จากนั้นในโลกของเขาอะ เขามีความสุขในโลกของเขาใช่เขาก็มีอายุเหมือนกันแต่พูดถึงบุญไง ไม่ได้พูดถึงการที่จะหลุดที่จะพ้นเข้าสู่มรรคเข้าสู่ผลนะ เพียงแต่เป็นการบุญเป็นการทำบุญต่อกันมาของคนจีน ที่เป็นพุทธศาสนา เขาก็ได้บุญได้กุศลเต็มเม็ดเต็มหน่วย รู้ได้ในภาคปฏิบัติเมื่อเราสามารถที่จะสัมผัสสิ่งนี้ได้ด้วยกำลังบุญของกลุ่มนี้ ของคนไทยเรานี่น้อยนิด แต่จะไม่มีอะไรผีก็ผีตกทุกข์ได้ยากตัวละกรรมลำบากคือผีอดอยากคือผีไม่มีคนจะทำบุญให้ ญาติก็ไม่ได้สนใจใจดีตายแล้วก็ทำบุญครั้งสุดท้ายแล้วก็แล้วจบไปเลยนานๆทีแล้วบุญสงกรานต์บ้างก็เข้ามาครั้งหนึ่งบ้างก็ทำนองนั้นปีใหม่ก็ครั้งหนึ่งอ้าวก็แค่นั้นแหละและกลุ่มนี้ตายไปชั่วหลานก็ไม่มีอีก ตัวต้องเข้าใจอย่างเงี้ยไม่เหมือนคนจีนนะลูกนะเขาเป็นประเพณีต่อ กันไปกี่ยุคกี่สมัยล่ะอ้าว บุญกุศลก็จะเต็มเม็ดเต็มหน่วยเต็มเม็ดเต็มหน่วยบุญด้วยการระลึกถึงผู้หลักผู้ใหญ่อ่อนน้อมถ่อมตนกราบไหว้ผู้ใหญ่ในตระกูล เมื่อกลุ่มนี้ตายปั๊บก็ไปอยู่จุดนั้นก็ได้บุญได้กุศลในการกราบไหว้ผู้หลักผู้ใหญ่ในตระกูลประพฤติอ่อนน้อมถ่อมตนต่อผู้หลักผู้ใหญ่ในตระกูลก็ได้บุญต่อ กันมาจึงรวมกลุ่มกันเป็นอย่างนั้น ชั่วลูกชั่วหลานเหลนโหลนต่อไปแต่คนไทยเราไม่ได้ทำ เพียงพูดให้ฟังเพราะว่า คนไทยเราไม่รู้จักก็ไปมาดว่าโอ้ไปกราบไปไหว้ได้ประโยชน์ไปได้ประโยชน์อะไร เราไปกราบไหว้อะไรปั๊บเราไปกราบไหว้โน่น ศาลเจ้าไปกราบไหว้โน่นไปกราบไหว้พูดผีปีศาจจอมปลวกต้นไม้ นี่คนไทยเรา ไปกราบไหว้พญานาค ไปกราบไหว้คางคก เพื่อไปขอหวยไปกราบไหว้เต่า ไปกราบไหว้ปลา กราบไหว้ปลาไหลเกิดว่าปลาไหลสี อะไรที่บอกว่าประหลาดหน่อยก็ไปกราบไปไหว้ขอหวยขอเบอร์นี่คือนิสัยคนไทย แต่นิสัยคนจีนเขากราบไหว้ผู้หลักผู้ใหญ่ในตระกูล ประพฤติอ่อนน้อมถ่อมตนต่อผู้หลักผู้ใหญ่ในตระกูล ต่างกันละฟ้าก็ดีนะลูกนะ อย่างนั้นเมื่อคนตายตายปั๊บจึงขาดจาก วงศาคณาญาติพี่น้อง เมื่อไม่ได้สร้างบุญสร้างกุศล ในการเคารพอ่อนหรือเขาเรียกว่าอะไรล่ะ การประพฤติตนอ่อนน้อมถ่อมตนกราบไหว้ผู้หลักผู้ใหญ่ในตระกูลไม่มีบุญตัวนี้ไงเวลาตายไปจึงเป็นผีอดอยาก ฟังให้ชัดด้วยนะลูกนะ อย่างนี้ไม่ได้ออกจากหลักคำสอนพระพุทธเจ้านะแต่แยกเฉพาะ ประเพณีระหว่างจีนกับไทย จิตวิญญาณของคนไทยก็เลยตกทุกข์ได้ยากตกระกำลำบากอดอดอยากอยาก เพราะขาดวิสัยหรือนิสัยที่กราบไหว้ผู้หลักผู้ใหญ่ในตระกูล แต่ของจีนเขาจะต่อกันไปต่อกันมาเวลาคนกราบไหว้นี้ตายปั๊บก็จะไปอยู่จุดนั้นจุดด้วยความเคารพ ลูกหลานต่อกันมาก็กราบไหว้ ประพฤติอ่อนน้อมถ่อมตนต่อผู้หลักผู้ใหญ่ในตระกูลเขาก็ไปลงตรงนั้นปั๊บ ก็เลยเป็นกองบุญใหญ่เป็นพลังใหญ่อยู่นั้นเขาก็เลยเป็นวิญญาณที่ไม่อดไม่อยาก แต่วิญญาณของไทย โอ้ยจะได้ว่าตายอดตายอยากใช้คำนี้นะตายอดตายอยาก เพราะอะไรเพราะว่าเวลาปั๊บพ่อแม่ตายปั๊บก็ทำบุญแค่นั้นแหละ ไม่ได้ไปสนใจใยดีอีกอย่างมากก็โน่น วันสำคัญวันเข้าพรรษาวันออกพรรษา และจากโน่นแหละจากที่ตายมากี่ปีล่ะหรือเท่าไหร่ล่ะกว่าที่จะ ระลึกถึงไอ้วิญญาณพ่อกับแม่ครั้งหนึ่ง แต่คนจีนทุกเช้า นั่นแล้วก็ไปบุญใหญ่ ในการเลี้ยงเจ้าเขา คือกราบไหว้บรรพบุรุษ เลี้ยงบรรพบุรุษ เป็นครั้งเป็นคราวแต่บุญทุกวัน ดูจะเห็นนะถ้าไปอยู่กับคนจีนทำงานกับคนจีนเนี่ยเขาจะตั้งไว้เลยบรรพบุรุษเขาเนี่ย เช้ามากราบไหว้บรรพบุรุษช่วงเย็นก่อนนอนกราบไหว้บรรพบุรุษออกไปทำงานกราบไหว้บรรพบุรุษ นี่คือการประพฤติอ่อนน้อมถ่อมตนต่อผู้หลักผู้ใหญ่ในตระกูลตามหลักธรรมคำสอนของพระเจ้าเขาไม่ได้ผิดนะ นั่นแม้ตายไปแล้วคุณงามความดีตัวนี้ก็ยังโดดเด่นอยู่เหมือนพระพุทธเจ้า แม้พระกายของพระองค์จะจากพวกเราไปแล้วสงสาวกก็เช่นเดียวกันแต่คุณงามความดียังอยู่เราจึงกราบไหว้พระพุทธเจ้าพระธรรมพระสงฆ์จึงได้บุญเช่นเดียวกันกับกราบไหว้ผู้หลักผู้ใหญ่ในตระกูลใครจะค้านก็ค้านนะ นี่คือหลักธรรมะคำสอนพระพุทธเจ้าแยกแยะให้ถูกนะลูกนะ นี่คนไทยแล้วก็เราเวลาตายไปก็เลยเป็นผีตายอดตายอยากตกทุกข์ได้ยากตกละกรรมลำบากเสื้อผ้าก็ไม่มีเห็นไหมล่ะเพราะว่าการกระทำไม่ได้อยู่ตามหลักคำสอนของพระพุทธเจ้า ตายแล้วก็แล้วไปปั๊บเดี๋ยวผัวก็ไปเอาเมียใหม่เมียก็ไปเอาผัวใหม่นะ อันนี้ทั้งลูกเต้าก็ต่อไปต่อไปเวลาลูกคนนี้ตายไปปั๊บหลานก็ไม่รู้ดิ นั่นแหละก็จะหมดแค่นี้ ส่วนมากก็แค่นี้ไม่กี่ปีก็จะหมดแล้วหลานก็ไม่รู้ ไม่ได้ระลึกถึงตาอีกเลยก็ทำมาหากิน ก็เลี้ยงลูกเลี้ยงหลานต่อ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 กันไปก็เลยลืมผู้หลักผู้ใหญ่ในตระกูลการประพฤติปฏิบัติต่อผู้หลักผู้ใหญ่ในตระกูลจึงไม่มี นั่นจึง แตกต่างกันกับพวกคนจีนดูเข้าใจอย่างนั่นแหละเขาจึงมีบุญตัวนี้ งั้นถ้าใครปฏิบัติไปเรื่อยๆปฏิบัติไปเรื่อยๆมีจิตสัมผัสจุดนั้นจุดนี้ได้ก็จะเห็นทันทีว่าอ๋อพลังบุญของคนจีนนี่จะมีมากที่สุด เพียงพูดให้ฟังนะก็เหมือนที่เรา